เพราะว่าที่แรกผมเปิดอ่ะผมเอาชื่อผมนะไอ้ที่แรกอ่ะทำเล่นๆนะครับไปเอาชื่อผมเข้าไปแล้วก็เอาอีเมลเขาใส่ แล้วกรอกที่อยู่อะไรผมทั้งหมดเลย นี่พอเขาผ่านอย่างเงี้ยผมก็ต้องเอาที่อยู่ผมใช่ไหมเอาเลขบัญชีผมใช่ไหมใส่ แต่ได้นะสองบัญชีได้นะใช่ไหม คนหนึ่ง ว่าถ้าทำไม่ได้ก็ต้องใส่อยู่แล้ว ใครลูกชายเหรอ
หัวมึนหัว ฮะ
ใช่เหรอ
ลูกชาย
ฮะ
<laughs>
ลูกชายเหรอ
ลูกชายครับ
ฮะ
น้องครับ
อ๋อ อะไรครับ
พี่มอยเอาน้ำแข็งไหมเนี่ย
40 บาทครับผม ช่วยกันทำมาหากินพี่เอ๋
หืม
แสดงว่าขายดีแล้ววันนี้ถ้า ใช่ไหม
โอ้ยไม่ได้กินหลายวันมันยา
ฮะ
หลายวัน
แสดงว่าขายดีของเขาแล้วเนี่ย ว่าเอาของมาน้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่น้อยนะ
ฮะ
เยอะอยู่นะเขาขายดี
น้องเพชรอยู่ไหมเนาะไปแล้วบอกครับ เอาอะไรมากิน
นี่ไงปลาร้าสับ อันนี้อะไรลาบ ฮะ เอาหลบทำไมเนี่ย
ร้านก็จะมาขาย
สวัสดีค่ะ
สวยเบียร์หมดแล้ว
มานานแล้วเหรอคะ
บัตหนาว
ไปแล้วโอเค
เบียร์หนาว นอนลอง 5 minutes minute 5 minutes 5 minutes
5 นาที
Yes.
สปีกลาวไหนบอ
ใช่ อ๋อให้เขาทำสปีกลาว
ไปถามเขาบ้านเขาอยู่อุบล
ไก่ฝรั่งก็เลยพูดฝรั่งนะหน่อย
ร้อนๆเลยจ้า
คุณบอกว่าขายข้าวเดียว มาขาว ยังเบิดละ แต่ว่ามันจะขายดีเยอะๆเป็น
ดื่มหรือยังคะ
นะ
ดื่มหรือยังคะ
I have a little bit more. สาวถามมา นะครับ
วันนี้ได้กินแต่เช้าตี 4นะ
พูดไปหน่อย